สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Smoothbox Tv นะครับ วันนี้มาแนะนำตัวกล่อง Android นะครับ รุ่น X เก้าหก Max Plus นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จากร้าน Smoothbox Tv นะครับเรามาดูรอบกล่องกันนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะสามารถรับชมนะครับ ได้สูงสุดถึง 8K เลยนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีพวกโลโก้นะครับ โลโก้สกรีนสวยงามนะครับ สีทองเขียนว่า X เก้าหก Max Plus นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกล่องนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง แกะกล่องมานะครับ อันดับแรกก็เห็นกล่อง Android เลยฮะ เป็นรุ่น X เก้าหก Max Plus นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนนะฮะด้านข้าง ในส่วนต่อไปนะครับในกล่อง ก็จะประกอบไปด้วยรีโมทนะฮะหนึ่งชิ้น ส่วนต่อมาเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เสียบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ output ห้า โวลต์เช่นเคยนะครับ สอง แอมป์นะฮะ ด้านที่เสียบกับกล่อง Android นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ ดี ซี นะฮะ ก่อน ต่อมานะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ในกล่องก็จะมี เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ ในส่วนนี้ร้าน Smoothbox Tv ก็ทำตัว manual ภาษาไทยมาให้นะครับ ดีมากเลย เอาไว้โหลดแอปนะครับ ติดตั้งหนังนะครับ ติดตั้ง YouTube หรือว่าดูทีวีฟรีออนไลน์นะครับ คู่มือภาษาไทยนี้นะครับ ก็ใส่มาให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ผ่านคู่มือภาษาไทยเลยนะครับ แต่ผมเอาไว้ด้านบนนะฮะ ต่อมานะครับ ในกล่องก็ยังมีใบรับประกันสินค้านะครับ เป็นใบ warranty card รับประกัน สาม เดือนนะครับ บอกชื่อรุ่นนะฮะ แล้วก็ Mac Address นะครับ แล้วก็วันที่ซื้อนะฮะอันนี้ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น manual คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ บอกรายละเอียดว่าในตัว X เก้าหก Max Plus เนี่ยครับ มีอะไรบ้างนะครับ วิธีการต่อสายนะฮะ ในนี้ก็มีบอกไว้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับ สเปคตัว X เก้าหก Max Plus นี้นะครับ เป็น Android เวอร์ชันเก้า ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็น Amlogic S เก้าศูนย์ห้า X สาม นะครับ หกสิบสี่ บิต Quad Core จี พี ยู นะครับ ก็ยังเป็นตัว จี สามสิบเอ็ด นะครับ MP2 GPU processor นะฮะ RAM นะครับ ให้มาเป็น LPDDR สาม นะครับ ถึง สี่ จิกเลยทีเดียวนะครับ ตัว ROM นะครับ ก็ให้มาเต็มที่เลยครับ ถึง หกสิบสี่ จิกนะครับ ตัวนี้เหลือเฟือเหลือใช้นะครับสำหรับคอ เกมนะครับที่ต้องการโหลดเกมเยอะๆนะครับ เอาไว้เล่นในกล่อง Android หรือว่าจะโหลดหนังเก็บไว้ในเครื่องก็ได้ครับ แล้วก็มาดูย้อนหลังนะครับ รองรับ Wi-Fi ย่าน สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ จะเปิดดูแอปดูวิดีโอหรือว่าเว็บไซต์ท่องโลกอินเทอร์เน็ตก็เร็วแรงไม่สะดุดแจ่มจริงครับตัวนี้ เรามาดูรอบกล่องกันนะครับว่าตัว X เก้าหก Max Plus นี่มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ฝั่งนี้เลยนะฮะ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นพอร์ต ดี ซี นะครับ ตัวนี้เอาไว้เสียบตัวกล่อง Android กับไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ต่อมาในส่วนของพอร์ต Optic นะครับ ตัวนี้เอาไว้เสียบกับ Home Theater ที่บ้านนะครับ แล้วก็พอร์ต เอช ดี นะครับ หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็เอาไว้เสียบกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ต่อกับทีวีนะครับ หรือว่าต่อกับจอคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถต่อได้นะครับ ในส่วนของพอร์ตอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ก็ต่อกับสายแลนนะครับ เสียบไปยังเราเตอร์นะครับ เพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตนะฮะ นอกจากให้พอร์ตอินเทอร์เน็ตที่เป็นสายแลนมาแล้วนะครับ ตัวกล่องเองก็มี Wi-Fi นะครับ สอง ย่านด้วยกันนะครับ ย่านแรกก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็อีกย่านหนึ่งก็คือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นพอร์ต เอ วี นะครับ หรือว่า Audio นะครับ ไว้ต่อกับพวกทีวีรุ่นเก่าๆนะครับ ต่อไปเป็น ไอ อาร์ นะครับ พอร์ต Receiver นะฮะ ตัวนี้ด้านข้างนะครับก็จะมีนะฮะ ยู เอส บี สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือสีฟ้าๆนี้เป็น ยู เอส บี เวอร์ชันสาม นะครับ ใช้งานลื่นไหลแล้วก็เร็วมากๆนะครับ อีกพอร์ตนึงก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามีอุปกรณ์ที่ support ตัว ยู เอส บี สาม ผมก็แนะนำให้เสียบตัว ยู เอส บี สาม นะครับ มันจะสามารถส่งข้อมูลได้เร็วกว่า ยู เอส บี สอง นะครับ ในส่วนต่อมาก็เป็นพอร์ตการ์ดนะครับ ตรงนี้เอาไว้เพิ่มความจุในตัวกล่องนะครับ ซึ่งโดยปกติตัว X เก้าหก Max Plus ก็ให้รอมมาถึง หกสิบสี่ จิกนะครับ ผมว่าเหลือเฟือเหลือหลายเลยนะฮะ ในส่วนของรายละเอียดของ Android X เก้าหก Max Plus ก็จบไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานนะครับของตัว X เก้าหก Max Plus จริงๆนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาต่อในส่วนของการใช้งานกล่อง Android X เก้าหก Max Plus นะครับ ในส่วนแรกนะครับเข้ามาถึงนะครับแสดงหน้าแอปพลิเคชันนะครับหลากหลาย อันดับแรกเลยนะครับเราก็ไปตั้งค่าภาษานะครับ กดด้านซ้ายล่างนะครับรูปฟันเฟืองนะครับ กดจิ้มทีหนึ่งมันเขียนคำว่า setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่ device preference นะครับ ที่เป็นรูปคอมเนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยฮะ หลังจากนั้นนะครับก็เลือกที่เมนูที่สามนะครับ เขียนว่า language นะครับ ที่เป็นรูปโลกนะฮะกดเข้าไปครับ ตอนนี้มันตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ English อยู่นะฮะแล้วก็มาเลือกเป็น Thailand นะครับ ซึ่งกล่องตัว X เก้าหก Max Plus เนี่ยนะครับ support ตัวภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ เลื่อนหานะครับ เขียนว่าไทยนะฮะ อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็กดจิ้มนะครับ กดจิ้มเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเมนูกลับนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆใช้เมาส์นะครับ ตัวเมาส์นะครับ สามารถควบคุมได้ง่ายกว่ารีโมทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Smoothbox Tv นะครับ ในราคาไม่กี่บาทนะครับ หลักร้อยนี่เองนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเราตั้งค่าภาษาเสร็จ เราก็ไปตั้งค่าวันที่แล้วก็เวลานะครับ กดเมนูที่สองนี่นะครับ ที่เขียนว่าวันที่และเวลา โดยเลือกหัวข้อตั้งค่าเขตเวลานะครับ จิ้มไปเลยฮะ ประเทศไทยนะครับ กรุงเทพให้เลือกโซนเวลาเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ โซนเวลาเรานะครับจะตรงกับจาการ์ตานะครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ เพื่อนๆก็กดคลิกไปฮะ หลังจากคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันก็แสดงวันที่เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็เวลาเป็นปัจจุบันนะครับ อันนี้ผมอัดวันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นปีคริสตศักราชนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าภาษานะครับ กับเวลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ โดยกล่องตัว X เก้าหก Max Plus เนี่ยนะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้สองแบบนะครับ หนึ่งก็คือสายแลนนะฮะ ต่อจากเราเตอร์ผ่าน อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ สองก็คือต่อ Wi-Fi นะครับ ย่าน สองจุดสี่ แล้วก็ย่าน ห้า จิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับ ผ่านสายแลนนะ เพราะว่าตัวกล่อง Android ผมใกล้เราเตอร์ แต่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ว่าต่อ Wi-Fi ยังไง ไปที่ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองด้านซ้ายด้านล่างนะครับ กดที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นไปดูหัวข้อคำว่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ กดเข้าไปฮะ ตัว Wi-Fi บ้านเราก็จะแสดงนะครับ ที่บ้านผมมี Wi-Fi ทั้งหมด สาม ชื่อนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือก Connect ตัว Wi-Fi ตัวใดตัวหนึ่งได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ข้างเราเตอร์นะครับ ผมแนะนำเป็นย่าน ห้า จิกนะครับ สามารถใช้ความเร็วได้สูงสุดเต็มประสิทธิภาพเลยฮะ เดี๋ยวผมลองกดเข้า Connect สักตัวนะครับ กดมาปุ๊บก็ให้ใส่ password นะครับ หลังจากใส่ password เสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ ที่โลโก้สีฟ้าๆเนี่ยครับ หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ หากเพื่อนๆต้องการเปลี่ยน Wi-Fi นะครับ ทำได้ง่ายๆนะครับ โดยไปที่เมนูตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นตัวที่เราบันทึกไว้นะครับ เราก็เข้าไปเลยฮะ ต่อมานะครับ กดไม่จำเครือข่ายนะครับ จะเห็นได้ว่าชื่อ Wi-Fi ทุกตัวนะครับ ไม่มีการใช้งานนะครับ หรือว่าจำเครือข่ายแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ Wi-Fi ตัวอื่นได้นะครับ ต่อมานะครับ มาแนะนำ YouTube นะครับ ในกล่อง Android นะครับ ว่าตัวไหนที่น่าใช้นะครับ ซึ่งในกล่อง Android นะครับ มี YouTube ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ด้านล่างนะครับ ทางด้านซ้ายที่เป็นจุดสี่เหลี่ยมหลายๆอันเนี่ยนะครับ ทั้งหมด เก้า อันนี้แหละ เรากดจิ้มไปเลยนะครับ ทางร้าน Smoothbox นะครับ ได้ติดตั้ง YouTube ที่เป็นสีขาวนี้ไปให้แล้วนะครับ โดยปกติถ้ามาจากโรงงานนะครับ จะเป็นโลโก้ YouTube สีแดงเนี่ยครับ แนะนำนะครับให้ เพื่อนๆนะครับที่สั่งซื้อไปนะครับ ใช้เป็นตัว YouTube ที่เป็นสีขาวนี่นะครับ ตัวสีขาวนี่มันจะทำให้การใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็การดูคลิปเลื่อนคลิปแบบนี้ครับจะง่ายกว่า ตัว YouTube สีแดงนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้เลยฮะ เราเข้าไปดูในแอป YouTube สีขาวนี่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างในการใช้งานเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายมากนะครับ จากที่เราได้เคยดูนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ อันดับสองก็คือสำรวจนะครับ สำรวจนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ มันจะขึ้น list แรกๆเลยนะครับ การติดตามนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ ถึงจะแสดงวิดีโอที่เราไปกดติดตามไว้นะครับ ทางวิดีโอนี้ก็เป็นส่วนของการผลิตคอนเทนต์คร่าวๆ YouTube ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำแอปพลิเคชัน YouTube ที่เป็นสีขาวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการแนะนำดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปแต่งรูปนะครับ เกม หรือว่าแอปดูหนังฟังเพลงนะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ คำว่า Play Store นะครับ อยู่ด้านซ้ายแรกนะครับ กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นหน้าให้เราล็อกอินนะครับ โดยการล็อกอินเข้าตัว Google Play นี่นะครับ เพื่อนๆต้องมี Gmail นะครับ การสมัคร Gmail ง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่ Google แล้วนะครับ แล้วก็กดสมัครอีเมลผ่าน Google นะครับ รอสักครู่นะครับ ให้มันดาวน์โหลดเสร็จ เราก็ทำการใส่อีเมลไปครับผม ผมทำการใส่อีเมลของผมไปก่อนนะ หลังจากใส่อีเมลเสร็จนะครับ ก็กดถัดไป จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยฮะ จากนั้นกดฉันยอมรับครับ ในส่วน ของ Google Drive นะครับ ถ้าต้องการ backup ข้อมูลไป Google Drive ก็ติ๊กเลือกนะครับ หากไม่ต้องการก็ ติ๊กออกนะฮะ จากนั้นก็กดเพิ่มเติมครับ ยอมรับครับ มาแล้วครับ แอปพลิเคชันให้เราเลือกดาวน์โหลดมากมายนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เราต้องการดูว่าอันดับสูงสุดในตอนนี้ที่เขาดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ จิ้มหัวข้ออันดับสูงสุดได้เลยฮะ มันจะขึ้นแอปพลิเคชันที่คนนิยมดาวน์โหลดในปัจจุบันนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่ชอบได้เลยนะครับ แต่วันนี้ทางร้าน Smoothbox Tv นะครับ มาแนะนำแอปพลิเคชัน สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นดูทีวีออนไลน์ไร้โฆษณานะครับ ชื่อว่าดู ทีวีนะครับเข้าไปครับ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากนะครับ ดูทีวีได้ลื่นไหลมาก แล้วก็ไม่มีโฆษณาคั่น เพื่อนๆก็ทำการติดตั้งไปนะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วตัว ดูทีวีนะครับ ต่อมานะครับ อีกตัวหนึ่งแอปพลิเคชันก็คือนะครับ ดี แอล ที วี นะครับ เราก็ค้นหาได้เลยครับคำว่า ดี แอล ที วี นะครับ มาแล้วครับ หน้าตาของแอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี ก็เป็นรูปแบบสีเหลืองนี่นะครับ เอาไว้ให้บุตรหลานได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ การสอนแบบออนไลน์ที่ปัจจุบันนิยมกันนะครับ ตัว X เก้าหก Max Plus นี้ก็ support ในการดูดูการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งผมได้ทำการดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ หากใครที่ไม่ได้ดาวน์โหลดทีนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยฮะหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ วิธีการเข้าไปดูนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับที่เดิมนะครับ ที่เขียนว่าแอปพลิเคชันด้านล่างนี้นะครับ กดเข้าไปฮะพอเข้ามาหน้านี้นะครับ จะแสดงแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อย่างเช่น ดี แอล ที วี ดูทีวีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดูทีวีกันนะครับ ในนี้ว่ามีช่องอะไรบ้างให้เราดูนะครับ เป็นการดูทีวีแบบไร้โฆษณาคั่นนะครับ หรือว่าฟรีทีวีนั่นเองครับ กดล่างซ้ายนะครับ เขียนว่าฟรีทีวี จากนั้นก็จะขึ้นนะครับ ช่องนะครับฟรีทีวีทั้งหลายให้เราเลือกดูนะครับ มาต่อในส่วนต่อไปนะครับ เป็นแอป ดี แอล ที วี นะครับ เราก็เข้าไปเลยฮะ ก็หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ กดอนุญาตไปนะครับ หน้าตาของแอป ดี แอล ที วี นะครับ ก็มีให้เลือกวิชานะครับ ด้านบนนะฮะ แล้วก็ช่วงชั้นนะครับ สังเกตได้ว่าก็มีตั้งแต่อนุบาลนะครับ แล้วก็ไปประถมนะครับ แล้วก็มัธยมนะครับ ผมเข้าไปในส่วนของมัธยมปีที่หนึ่งนะครับ อยู่ ดี แอล ที วี เจ็ด นะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ว่าคาบเรียนวันไหนเราสามารถกดดูแบบสดๆได้เลยฮะ โอเค ออกมานะครับ การดูย้อนหลังนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลงมาที่ด้านใต้นะครับ ที่เขียนคำว่าดูย้อนหลังนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้วิชาที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับ ในชั้นของประถมนะครับ เราจะดูชั้นไหนนะครับ เราก็เลือกดูด้านซ้ายก่อนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นมัธยมหนึ่งนะครับ กดด้านซ้ายติ๊กให้เป็นรูปสีส้มเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกวิชานะครับ ว่าเราจะดูวิชาไหน ภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ หน่วยย่อยที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หน่วยย่อยที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูย้อนหลังได้นะฮะ คร่าวๆนะครับสำหรับแอป ดี แอล ที วี นะครับ ในการเรียนออนไลน์นะครับ ก็กดออกมานะครับ คลิกขวานะฮะ ปิดแอปก็กดตกลงได้เลยฮะ ต่อมาในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับ ทางร้าน Smoothbox Tv นะครับ แนะนำเป็นตัว Firefox นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดใน App Store ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังออนไลน์นะครับ หรือว่าดูคอนเทนต์ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ แนะนำเป็นตัว Firefox เลยฮะ ต่อมานะครับ ในส่วนของ ปุ่มนะครับ Navigator Bar นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านล่างขวานี่นะครับ กดเข้าไปฮะ หลังจากกดเสร็จแล้วนะครับ มันก็ขึ้นเมนูแนะนำนะครับ ด้านบนเขียนว่า please turn on นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับในการควบคุมกล่อง Android ได้ง่ายขึ้นนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ที่เขียนคำว่า go to setting นะครับ กดเข้าไปทีหนึ่ง จากนั้นนะครับก็ ไปที่เมนูนะครับ Navigation Bar นะครับ กดจิ้มไปนะครับ เพื่อนๆก็ไปเปิดใช้บริการนะครับ ด้านบนนี้ครับกดปุ๊บ ทำการตกลงนะครับ รอสักครู่นะครับ เรามันจะขึ้นเมนูนี้นะครับ จะโชว์ว่า ถ้าเราเลื่อนเมาส์ปัดขึ้นนะครับ มันจะขึ้นแถบ ตัว Navigation Bar นะครับ แล้วก็กดโอเคไปฮะ ปุ่ม Navigation Bar นะครับ ก็จะมีหน้าตาเหมือนด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกลับนะครับ หรือว่าจะเป็นปุ่ม Home นะครับ ที่เป็นรูป กลมๆเนี่ยนะครับ กดปุ๊บมันก็จะกลับมาหน้าปุ่ม Home นะครับ ถ้าต้องการเคลียร์แอปนะครับ ก็กดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ กดทีนึง มันจะเปิดแอปที่เราได้เข้าไปก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถปิดแอปได้นะครับ ก็กดติ๊ก ด้านบนนะครับ ขวากดออกให้หมดเลยนะครับ แอปที่เราเข้าไปเพื่อจะทำการเคลียร์แรมนะครับ ให้ แรมนะครับ มีพื้นที่ในการ process แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ นี่เราก็กดไปให้หมดนะ หลังจากหมดแล้วมันก็เด้งกลับมาหน้า Home นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการปิดแอปแจ้งเตือนนะครับ แอปต่างๆนะครับ บางครั้งเราเล่นเกมนะครับ หรือว่าดูหนังไม่อยากให้มีใครทักมานะครับ หรือว่าเล่น Facebook เล่น ไอ จี นะครับ ผ่านตัว X เก้าหก Max Plus เนี่ยนะครับ เราก็เข้าไปทำการปิดการแจ้งเตือนได้เลยฮะ ไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับไปที่ตัวแอปนะครับ หลังจาก เข้ามาหน้าแอปเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูที่แอปทั้งหมดค่ะ มันจะแสดงแอปทั้งหมดนะครับ เราเลือกแอปใดแอปหนึ่งนะครับ อย่างเช่นผมต้องการแอป Free Fire นะฮะ พอเข้ามาแอป Free Fire เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเมนูคำว่าการแจ้งเตือนอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ กดปิดได้นะครับ วิธีการลบแอป บางครั้งเราโหลด แอปไว้ในเครื่องเยอะมากนะครับ แม้ความจุตัว X เก้าหก Max Plus จะ หกสิบสี่ จิกนะครับ เพื่อนๆ เอาหนังมาไว้นะครับ แล้วก็โหลดแอปเล่นเกม เกิดพื้นที่เต็มนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูวิธีการลบแอปกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ไปที่ตั้งค่าฮะ จากนั้นเราก็ ไปที่เมนูที่เขียนคำว่าแอปครับ พอเข้ามาหน้าแอปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดดูแอปทั้งหมดเลยฮะ ผมต้องการลบแอปเกม Free Fire นะครับ เราไปที่แอปเกม Free Fire ได้เลยฮะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตที่หัวข้อคำว่าถอนการติดตั้งนะครับเราก็กดไปเลยฮะ พอกดเสร็จแล้วนะครับมันจะเด้งหน้าต่างขาวๆนี้ขึ้นมานะครับเราก็ทำการกดโอเคได้เลยฮะพอกดแล้วนะครับ ตัว ระบบก็ทำการลบแอป Free Fire นะครับตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วนะฮะ เท่านี้ก็เป็นการลบแอปพลิเคชันอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับตัวในแอปพลิเคชันเองก็จะไม่แสดงแล้วนะครับถึงในส่วนหัวข้อ อันสุดท้ายนะครับหากใช้งานไปนานๆครับรู้สึกว่ามันหน่วงมันช้าขึ้น มัน เด้งอะไรบ่อยขึ้นนะครับเป็นวิธีการสุดท้ายที่เราจะทำก็คือ reset นะฮะ reset กล่อง X เก้าหก Max Plus นี่นะครับ วิธีการทำก็ทำง่ายๆเลยครับ ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมฮะ จากนั้นก็เลือก ที่หัวข้อค่ากำหนดอุปกรณ์ครับ ล่างสุดนะครับที่เขียนคำว่า reset เนี่ยนะครับเราก็กดไปปุ๊บ จากนั้นก็กดปุ่ม reset ทุกอย่างก็จะกลับเป็นค่าโรงงานนะครับเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นค่าภาษา Wi-Fi นะครับ ทุกๆอย่างนะครับแอปพลิเคชันก็หายไปหมดนะครับเราต้องมาดาวน์โหลดใหม่นะฮะวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกล่อง Android X เก้าหก Max Plus จากร้าน Smoothbox Tv นะครับยังไงถ้าสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท Smoothbox Tv นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านบนนะครับโลโก้แบบนี้ครับติ๊งติ๊งยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Smoothbox Tv ใน YouTube ด้วยนะครับจะทำคลิปคอนเทนต์อธิบายรีวิวกล่อง Android แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับให้คนที่ซื้อไปแล้วนะครับจะได้เข้าใจในการใช้งานมากขึ้นแล้วก็ ใครที่สนใจนะครับสั่งซื้อก็ลิงก์อยู่ด้านใต้วิดีโอนี้นะครับสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์นะครับได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางอะไรด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ